สวัสดีครับผมธนกร โพธิ์วิจิตรโฟลท coolkids ครับ
สวัสดีครับผมอรรถวุฒิ อินทองโจ๊กไอศครีมครับผม
อยู่กันนะฮะในรายการเหตุการณ์บ้านใครนะครับไม่ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นที่บ้านใครเราจะเอามาอัปเดตกันนะครับประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเวลา สี่โมงเย็นแบบนี้นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ดูผ่านทางช่องของโจ๊กไอศครีมก็จะเป็นเวลาตอนเช้าๆสามารถเข้าไปดูได้นะครับผมอย่าลืมกด
ครับผม
Like กดแชร์คลิปนี้กด Subscribe ช่อง coolkidsth และช่องโจ๊กไอศครีมเอาไว้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดอะไรดีๆนะครับ
และแน่นอนฮะอย่างที่พูดกันเสมอครับโค้ชว่าเรานำข่าวมานำเสนอเนี่ยมันคือข่าวนอกกระแสแส
ครับ เป็นข่าวนอกรีดอยู่
นำข่าวนอกรี
<laughs> ข่าวนอกรีด
เออ
ไม่มีจารีตไหนเขาเอามาอัปเดตกันกับข่าวแบบนี้
เรานี่แหละคนอย่างเรานี่แหละมาทำให้เห็นเพราะว่าแต่ละข่าวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันสร้างความบันเทิงได้เออ
ถูกต้อง ข่าว mass mass เราไม่พูดข่าวเงินฟงเงินเฟ้อไปดูช่องสามห้าเจ็ดเก้าเอา
อืม เออ
ข่าวคริปโตร่วงไปดูช่องบิตคอยบิตคอยเอา
อ่า
ของเรามีแต่ข่าวพระเย็ดหมาบ้างข่าวคนลุมเย็ดตัวเยี่ยมอ๋อ
อันนั้นก็แบดไอ้นั่นแบดไอ้ที่เออแบดแบดมาข่าวแรกของเราเลยวันนี้
อ๋อ ไปฮะ ข่าวนี้ครับมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู เอส นิวส์ ดอท คอม นะฮะประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองห้าหกสี่ นะครับผมชื่อก็บอกนะฮะว่า ยู เอส News นะครับข่าวนี้เกิดขึ้นที่ประเทศอเมริกาฮะเกิดขึ้นที่รัฐเมนนะฮะมีเหตุร้องเรียนเข้ามาว่าเกิดการขโมยรถขึ้นนะฮะซึ่งหนึ่งในผู้ต้องหาที่ตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นนะฮะนั่นก็คือนายไมเคิลเดสเชนส์ถ้าอ่านผิดขออภัยนะฮะเพราะว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยเกิดการขโมยรถเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นในย่านนี้ไอพี่ไมเคิลเดสเชนส์เนี่ยเขาอาศัยอยู่ในแถวบริเวณนั้นพอดีแน่ๆแล้วก็คิดว่าเฮ้ยและไอไมเคิลเนี่ยแม่งเคยมีประวัติ
อือฮึ อืม อืม
ก่อคดีแถววอลมาร์ทที่อยู่ในละแวกนั้นตำรวจก็เลยปักใจนะฮะว่าเฮ้ยเป็นไมเคิลแน่นอนก็เลยเดินทางนะฮะเข้าจับกุมตัวนายไมเคิลไปที่สถานีตำรวจครับและจับเขาฝากขังไว้ครับซึ่งทางคุณไมเคิลเนี่ยก็บอกกับตำรวจว่ามึงมาจับกูได้ยังไง
อืม อ่า อ่า
ของกลางกูก็ไม่มี
เออ
ซึ่งตามกฎหมายเนี่ยถ้าเกิดสมมติไม่มีของกลางนะสามารถจับกุมได้แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงต้องปล่อยออกมาคุณไมเคิลก็บอกว่าคุณมาจับกุมผมอย่างเงี้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงกูก็ไม่อยู่
อ่า เออ
กูคนอย่างไมเคิลเดสเชน
อือฮึ
ไม่ยอมตกเป็นผู้ต้องหาในคดีที่ตัวเองไม่ได้ทำกูมีตังค์
แน่นอน อ่าฮะ
กูขอประกันตัวเอง
อืม
ซึ่งทางฝั่งคุณตำรวจฮะก็ต้องปล่อยฮะเพราะว่าไม่ได้มีของกลางแล้วก็ไม่สามารถกักขังหน่วงเหนี่ยวเขาไว้ได้แล้วเขามีสิทธิ์ในการจะประกันตัวตัวเอง
ครับ อือฮึ
ก็เลยนะฮะตั้งเงินประกันตัวไว้ที่ สองพันสองร้อย ยู เอส ดอลลาร์ซึ่งตีเป็นเงินไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น บาท
เออ
คุณไมเคิลได้ยินอย่างนั้นฮะเฮ้ยก็กูมีตังค์
เอาชิวๆ
ไมเคิลมีตังค์ สองพันสองร้อย
เออ
ยู เอส ดอลลาร์ใช่ไหมจัดไปหยิบขึ้นมาฮะ สองพัน ยู เอส ดอลลาร์ จ่ายไป
อืม
เป็นแบงค์ร้อยเนี่ยจ่ายไป สองพัน ดอลลาร์ตำรวจ
สองพัน สองร้อย
อ่ะมันจด สองพัน ดอลลาร์ก่อนตอนแรกจ่ายไป
เออ
สองพัน ดอลลาร์ก่อนตำรวจบอกว่าเฮ้ยกูไม่ได้เรียกมึง
เออ
สองพัน ดอลลาร์กูเรียกมึง สองพันสองร้อย ดอลลาร์
อืม
เขาก็เลยหยิบมาอีกสองร้อยดอลลาร์ให้ตำรวจ
อืม
ซึ่งตำรวจนะฮะก็ตกใจเหมือนกันเฮ้ยทำไมมึงมีตังค์วะอ่ะก็เลยตรวจสอบดูหน่อยดิว่าเงินที่มึงให้มาเนี่ยเป็นยังไงดูไปดูมาฮะเงินที่คุณไมเคิลเอามาประกันตัวฮะสองใบสุดท้ายฮะแบงค์ปลอม
เออ อ้าวซวยดิ
<laughs> ซึ่งไม่รู้นะฮะว่าคดีในการที่เขาขโมยรถเนี่ยเกิดขึ้นไหมแต่คดีแบงค์ปลอมโดนชัวร์
เออ โดนแน่นอนซึ่งหน้าด้วยบอกเลย เฮ้ยหรือว่าพี่เขาแม่งไปซื้อของแล้วก็ได้ของปลอมกลับมา
ก็ไม่รู้อันนี้ก็ต้องสู้ในชั้นศาล
เออ
จริงๆร้อยยี่สิบสี่ชั่วโมงโดนปล่อยตัวไปน่าจะสบายใจกว่าไม่ต้องเสียตังค์ด้วย
แต่ก็ไม่น่าห้าวใส่เขาเนาะ
เออก็ไปห้าวเอง
เออเนี่ยไอ้คนห้าวๆเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเจออะไร
ใช่ใช่ใช่นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าห้าวนะฮะนั่นแหละครับผมเกือบจะรอดอยู่แล้วนะฮะ
พวกนี้นะ อืม
โดนไปซะเรียบร้อยฮะสองใบดันปลอมและทางตำรวจเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดคดีเนี่ยเป็นแค่ว่ามีแบงค์ปลอมในครอบครองนะมีสองใบทำสองกระทง
อืม โอ้โห what the fuck ใบเดียวก็เลี้ยล้าวลานอยู่แล้ว
เรียบร้อยนะครับก็ขอให้คุณไมเคิลถ้าเกิดสมมติคุณไมเคิลไม่ได้ขโมยและไม่ได้มีเจตนาในการทำแบงค์ปลอมขึ้นมาก็ขออวยพรให้เอาชนะในชั้นศาลให้ได้เพราะผมเชื่อว่าถ้าเกิดหลักฐานเพียงพอว่าเฮ้ยเราไปซื้อของมาจริงๆนู่นนี่นั่นผมว่าศาลเขาก็คงรับฟังแหละ
อืม อ่ะ
แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดพี่ทำจริงๆและพี่ตั้งใจมาหลอกตำรวจจริงๆก็สมควร
ก็สมควรแล้วพี่เออ
สมควร โอเคครับขอขอบคุณที่มานะฮะจาก ดับเบิลยู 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 ดอท ยู เอส นิวส์ ดอท คอม นะฮะโอ้เว็บแม่งเท่เว้ยไปไปที่ข่าวต่อไปฮะ ข่าวนี้ครับมาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท มติชน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับผมประจำวันที่ เจ็ด มกราคมปี สองห้าหกห้า ฮะโอ้โหเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อต้นปีนะฮะข่าวนี้ฮะเกิดขึ้นที่ประเทศโตแลนด์โตแลนด์ว่ะโปแลนด์
โปแลนด์โปแลนด์โปแลนด์
โปแลนด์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 โปลิสโตแลนด์มันโตซิลิฟูโปแลนด์พูดทำไมวะ
มันโตยังไงวะปอปลา
ก็ลิ้นเปี้ยมากไอ้เฮี้ยนก็เนี่ยรายการแม่งให้กูถ่ายไปลงงานนรกเลยสัตว์วันหนึ่งมันสิบเทปเลยไอ้เฮี้ย
ไอ้อาปะ
เรื่องมีอยู่ว่าฮะเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานี่แหละครับโควิดเนี่ยยังระบาดรุนแรงอยู่
ครับผม
ตอนนี้นะฮะก็ยังโควิดระบาดอยู่นะอย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะฮะแต่เมื่ออันนี้ข่าวนี้เกิดขึ้นต้นปีนะฮะ
ครับ
ที่ประเทศโปแลนด์นะครับเขาก็มีมาตรการควบคุมโรคระบาดที่เข้มข้นฮะทุกคนที่ออกมาในที่สาธารณะต้องใส่หน้ากากอนามัยถ้าไม่ใส่หน้ากากอนามัยก็จะโดนจับและโดนปรับ
อืม
ตามปกตินะฮะโดยจากรายงานนะฮะตำรวจตำรวจว่ะตำรวจซะแล้ว ตำรวจย่านบีลานีในเมืองหลวงของโปแลนด์ฮะได้พบชายวัย สี่สิบห้า ปีนะฮะเดินกลางถนนโดยไม่ใส่หน้ากากอนามัยทำให้ตำรวจเนี่ยต้องคุมเข้มมาตรการนี้ฮะจับกุมชายวัย สี่สิบห้า ปีนี้ไว้ครับผม
อืม
ระหว่างทางฮะก็เดินไปดำเนินการไปโรงพักก็ได้มีการด่าตักเตือนตามปกติว่าคุณต้องใส่หน้ากากนะนู่นนี่นั่นแต่พอถึงโรงพักฮะการจะจ่ายค่าปรับที่สถานีตำรวจได้เนี่ยมันก็ต้องมีการเช็คประวัติกันก่อน
อืม อ่าฮะ
ว่าประวัติคุณเป็นใครอะไรก็ตามจะได้ออกใบเสร็จให้ถูกต้อง
ครับผม
ระหว่างที่เช็คประวัติอยู่ดีๆฮะคุณลุงโดนจับครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะประวัติคุณลุงฮะดันขึ้นว่าเขาคือฆาตกรที่หลบหนีการจับกุมมากว่า ยี่สิบ ปีฮะ
โธ่ลุง โอ้
เรียบร้อยฮะลุงเกม
ไอ้แปลว่า แปลว่าลุงนี่หนีมายี่สิบปี
หนีมายี่สิบปีแล้ว
อ่าตอนนั้นลุงเกิดคดีตอนอายุยี่สิบพอดี
ยี่สิบห้าเพราะตอนนี้เขาสี่สิบห้า
อ่า
อ่ะยี่สิบห้า
แล้วไง
ยี่สิบปีพอดี
ลุงโดนจับไปแล้วมันศาลตัดสินยังอ่ะ
ศาลตัดสินแล้วครับ
ตัดสินไง
ลุงโดนไปอีกยี่สิบห้าปีเต็มๆในคุกครับผม
<laughs> ก็ออกมาอีกทีก็หกสิบห้า
เจ็ดสิบดิเพราะเขาโดนจับตอนสี่สิบห้าออกมาก็เจ็ดสิบพอดี
อ๋อ เอา
โอ้โห
ลุงเอ้ยจริงๆนะถ้าลุงเข้าคุกตั้งแต่แรกลุงอยากจะถอดแมสเดินตรงไหนลุงก็แค่โดนปรับไม่กี่เหรียญหรอกจริงๆเกือบหมดอายุความแล้วด้วย
ใช่ เอออีกไม่นานอีกสิบกว่าปีเองหมดอายุความแล้ว
ไอ้ เหรอไอ้เหี้ยแล้วแม่งถ้าแม่งตกถ้าแม่งตลกตรงที่แบบว่าลุงแม่งจะหมดอายุความพรุ่งนี้ไอ้เหี้ยเข้าคุกยี่สิบห้าปีโอ้ย
อ่ะโอเคครับก็ตอนนี้โควิดยังไม่หยุดระบาดนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับใครที่ยังอยู่ข้างนอกก็อย่าลืมใส่แมสล้างมือบ่อยๆเหมือนเดิมยังคงต้องป้องกันกันเหมือนเดิมนะครับไปไปกันต่อฮะ
ครับผม
มาที่ข่าวต่อไปครับผมจาก ดับเบิลยู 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 ดอท มติชน ดอท คอม ฮะประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี หกห้า ฮะข่าวนี้ฮะเกิดขึ้นที่ประเทศอเมริกาย่านลิสเลกเมืองพาร์ควิลรัฐมิสซูรีครับผมพูดเลยนะครับผมว่าใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวไว้
อ่ะฮะ
ต้องดูข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์
เพราะว่ามันสำคัญมากๆเรื่องนี้
ถูกต้องครับผมเพราะว่าเรื่องนี้ครับผมมีบ้านหลังหนึ่งฮะจู่ๆเกิดไฟไหม้ขึ้นมาฮะตรวจสอบดูแล้วไม่มีใครอยู่บ้านเลยยกเว้นน้องหมาสองตัว
อย่าบอกนะหมาวางเพลิงมึงบ้าเปล่าหมาวางเพลิงไม่บ้านะครับแม่งจุดไฟยังจุดไม่เป็นเลยหมา
ลองฟัง ลองฟังดูก่อนครับผมสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับคือเขาเนี่ยได้ไปดู footage กล้องวงจรปิด
อ่ะฮะ
แล้วก็เห็นว่าหมาสองตัวนี้มันก็เล่นกันนู่นนี่นั่นด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดกจู่ๆครับมีหมาตัวหนึ่งครับเอา dog ขึ้นมาขึ้นมานึกนึกภาพเตาแก๊สเตาแก๊สจู่ๆก็ขึ้นมาปุ๊บอยู่บนเตาแก๊ส
อ่า เออ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
แล้วก็ทำตัวเหมือนตัวเองเป็นดีเจเอามือไปปัดแก๊สเล่นปั๊บเปิดแก๊สเปิดไฟไฟเตาแก๊สลุกฟู่ขึ้นมาเลยทำให้ไฟเนี่ยไหม้กระทะพอไฟไหม้กระทะไฟแม่งก็ไหม้ค้างอยู่นะอยู่บนเตานานประมาณแปดนาทีพอหนักพอมันไหม้อยู่ประมาณแปดนาทีปุ๊บแม่งลามลามไปโดนไฟผ้าม่านคราวนี้แม่งลามขึ้นห้องครัวเฮียชิบหายไวป่วงไฟไหม้
อ่า เออ เออ เดี๋ยวหมามึงไปเล่นเหี้ยอะไรกันตรงนั้น
คือน่าสงสารมากๆนะครับผมแต่ข้อดีคือสุดท้ายไฟไหม้ตำรวจก็มาดับเพลิงไว้ได้ทันก็ยังไม่ได้ลามทุ่งอะไรกันเข้าไปเท่าไหร่
อืม โอ้โชคดีนะ
ถือว่าโชคดีมาก
บ้านเขาโชคดีมากที่มาเร็วบ้านเรานี่มวยหากุญแจนะฮะ
ถูกต้องแล้ว
แล้วก็บางทีน้ำก็ไม่ได้อยู่ในรถนะต้องไปสูบน้ำก่อน
อ่ะแต่อีกหนึ่งเรื่องที่น่ายินดีครับผมหมาสองตัวนี้ฮะไม่เป็นอะไรเลยครับผม
เดี๋ยวกันนะกลับมามึงจะแบบมึงจะทุบมันหน่อยไหมมึงก็โอ้ลูกแต่พอดู
ไม่แต่ผมว่ากลับมาดอกแรกเห็นไฟไหม้ไม่โทษหมาหรอกก็จะแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ยหมาอุ้ยไฟไหม้อุ้ยลูกกูเป็นไรเปล่าวิ่งเข้าไปโอ้ลูกก่อนลูกมันก็หางกระดิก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 จนจะเริ่มโกรธกันตอนเมื่อตำรวจมาเริ่มนักดับเพลิงมาดูว่ามันเกิดเหตุเพราะอะไรแล้วก็มาดูกล้องวงจรปิดนั่นแหละ
อืม อ่าอ่า เออ อ๋อเหมือน เหมือนแบบเปิดแท็บเล็ตเปิด iPad ดูเป็นอะไรวะไม่แล้วเลื่อนดูดิอีหมาเหี้ย เผาบ้านกูซะแล้วไอ้สัส
ก็จริงๆแล้วเนี่ยจะถามว่าโทษหมาได้ไหมมันก็โทษไม่ได้โทษคนเนี่ยแหละที่เราไม่ระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเป็นอุทาหรณ์สอนใจบ้านใครให้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก่อนจะออกจากบ้านก่อนจะอะไรถอดปลั๊กถอดอะไรให้ดีเตากงเตาแก๊สปิดให้เรียบร้อยก็นั่นแหละครับผมก็ระวังกันให้ดีแล้วกันใครเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะครับเรื่องนี้อุทาหรณ์อย่างดีเลยไปไปกันที่ข่าวต่อไปครับ
ได้ ประมาทเออ อืม
มาที่ข่าวนี้ครับผมมาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท ข่าวซุบซิบ ดอท คอม ครับผมประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคมปี หกสี่ ฮะข่าวนี้ฮะเกิดขึ้นที่ประเทศอินเดียครับเป็นข่าวของชายคนหนึ่งฮะที่เป็นชายสู้ชีวิตนะครับผมชื่อว่าคุณโอ้โหคิสโชบาดราผมเรียกว่าคุณบาดราแล้วกัน
คนที่ไหนเนี่ย
คนอินเดีย
โอ้
คิสโชบราดา
มันจะมีปัญหาตลอดเลยนะ
ครับ
หนึ่งไม่ชื่อเราก็อ่านไม่ถูกสองไม่เมืองเราก็อ่านไม่ถูก
อ่ะอันนี้นะฮะก็คือคุณบราด้าเนี่ยได้ออกไปทำงานในไร่ตามปกติครับระหว่างที่เขาทำไร่เนี่ยคือ basic ของคนอินเดียเขาก็จะไม่ค่อยใส่รองเท้าอยู่แล้วยิ่งเป็นชาวไร่ชาวนาคนอินเดียเนี่ยเขาก็ถอดรองเท้าเปล่าในการเดินตามปกติอยู่แล้ว
อืม อ่า อ่ะฮะ
อ่ะเขาก็ถอดรองเท้าเปล่าฮะเดินทำทำงานตามปกติทุกวันครับแต่วันนั้นครับดันกลับดึกครับระหว่างทางที่เขากลับดึกเนี่ยไล่ไล่นานาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแสงอะไรมันก็อาจจะมีแค่แบบแสงจากตะเกียงแสงจากอะไรอย่างนี้ครับซึ่งระหว่างทางที่เขาเดินอยู่เรื่อยๆครับจู่ๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยเจ็บขา
อืม เอ้า
ก้มลงไปดูพี่มีงูกัดขาเขาอยู่
เอา
พอค้นพบว่างูกัดขาเขาอยู่นะครับผมเฮ้ยแม่งมึงกัดขากูได้ยังไงอ่ะเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมึงกัดขากูได้ยังไงอ่ะแล้วเขาก็ตกใจมากๆไม่รู้จะทำไงดีนะครับก็เลยแบบ
อ่า
มึงกัดขากูกูยอมไม่ได้เขาก็เลยคว้างูขึ้นมากัดงู
อืม กัดคืนไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนแล้วมึงไปกัดมันทำไม
ก็งูมากัดเราอ่ะ
โอ้แล้วมันมีวิธีอื่นตั้งเยอะแยะไอ้เหี้ยแล้วมันไปกัดมันคืนทำไมคือฟันพี่แข็งแรงขนาดนั้นเลยเหรอหรือไงอยู่บ้านแม่งใช้ฟันเปิดขวด
ไม่ใช่นั่นในรูปอ่ะมันไม่ได้กัดแค่ครั้งเดียวแม่งอย่างนี้เลย
ขบงู
ขบงับหลายๆครั้ง
ไหนขอดูหน่อยสิ
ดูดูงับหลายๆครั้งดูแล้วดูภาพที่แม่งมาคาบงูในปากด้วย
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วแม่งมีคนแถวนั้นอยู่ด้วยเนี่ย
นี่
โอ้โห
นี่แม่งคาบงูอยู่หลายครั้งไอ้เหี้ย
แม่งนึกถึงหนังเลยผีกัดอย่ากัดตอบ
นี่เป็นไง
งู งูกัดกูกัดด้วย
นี่ไงกัดแม่งไปเลยนะครับผมก็สุดท้ายนะฮะคุณคริสโชก็กัดงูตัวนี้ฮะจนงูตายตายคาปาก
เออ ไอ้เหี้ยกัดยันตายเลยเหรอ โอ้โหปกติเราเคยเจอแต่ข่าวว่า
ครับ
งูกัดคนตายลิพิษแล่นก็สู่หัวใจไอ้ยี่นี่แม่งทรมานงูให้มันตาย
ครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็พูดเลยว่าถือว่าเป็นเรื่องการโชคดีพี่เพราะว่าจากที่ชาวบ้านเห็นน่ะเพิ่งมารู้ทีหลังว่างูตัวนี้คืองูทับทาง
ยังไง อืม คืองูอะไรอ่ะ
และงูทับทางเนี่ยคืองูที่มีพิษมากๆพี่ก็คือร้ายแรงคือพิษมันอ่ะทำให้คนตายได้อย่างนี้ดีกว่า
จริงเหรอ เอาแล้วมันไปกัดมันทำไม
ไม่รู้แต่ที่สำคัญคือไอพี่คุณบาดราเนี่ยโดนกัดแต่ไม่ตายแต่กัดงูงูตาย
เออ ไอ้ที่แม่ไม่อะไอ้งูตายยังไงก็ต้องตายอยู่แล้วคือถ้าพี่นั่งขบเล่นเป็น
อ่ะ
snack ขนาดเนี้ย
อ่ะ
เออ กูว่านะพี่เขาแม่งโชคดีแค่แบบงูเด็กเปล่าวะตัวมันเล็กด้วยเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้เลยว่าเพราะเหตุผลอะไรหรืองูแม่งอาจจะแบบฟันน้ำนมหลุดเหรอรอฟันแท้ขึ้นเนี่ยเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยแต่รู้แค่ว่าทั้งหมดที่มึงทำอ่ะอันตรายหมดเลยไม่มีเหี้ยอะไรควรทำตามสักอย่างอ่ะ
มันกลัวไม่มีใครทำตามแม่งหรอกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่อยากจะเชื่อแต่ เพราะงั้นนะครับอันนี้นะครับผมต้องฝากน้องๆหนูๆที่อยู่ทางบ้านนะครับถ้าโดนงูกัดไม่ต้องทำอย่างพี่เขาไม่ต้องกัดตอบให้เอาผ้าเนี่ยมัดไว้ให้เร็วที่สุดมัดไว้กันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจถ้าโดนงูกัดขาให้มัดที่ต้นที่นั่นที่น่องไว้ถ้าโดนงูกัดมือมัดที่ต้นแขนถ้าโดนงูกัดหัวมัดที่คอถ้าโดนงูกัดแล้ว
อ่า เอ้ยงัดงัดมัดที่คออันตรายตายได้
ทำไม เอาเหรอ
ฟันงัดมัดฟันก่อนอ่ะอย่างน้อยๆอ่ะมันก็ไปช้าหน่อย
มัดที่ฟันไว้
เออฟัน
อ๋อพิษจะได้ไม่แล่นสู่หัวใจอ๋อเพราะมันอ๋อ
ใช่ เออ
มึงเรียนไหนมาเนี่ย
อ่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะไปทำสวนทำไร่เนี่ยใส่รองเท้าบูทซะมันไม่ได้แค่ป้องกันงูอย่างเดียวมันป้องกันไอติมไอติมไหมพี่
ครับ บูธอ่า เดี๋ยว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 เขาแค่ขับผ่าน
เอาเป็นว่ายังไงเนี่ยถ้าเราไปที่ที่อันตรายเราควร save ตัวเองสักหน่อยแล้วกัน
ครับ โอเคครับผมไปก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันไปไปที่ข่าวต่อไปครับ จบไปแล้วนะครับผมกับข่าวของเราในวันนี้นะฮะเหตุการณ์บ้านใครของเรานะครับใครที่ผ่านไปผ่านมานะฮะอย่าลืมซื้อกับข้าวของเรานะฮะพอพูดคำว่าใครผ่านไปผ่านมาเหมือนซื้อกับข้าวเหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่เกี่ยว มันเป็นรถกับข้าวบ้าเลย
อ่ะอย่าลืมกด Like กดแชร์คลิปนี้แล้วกด subscribe ช่อง coolkidsth แล้วก็ช่องโจ๊กไอศกรีมไว้ด้วยนะครับผมรับรองว่ากดไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนี่นี่นี่อันนี้แอบแย้มไว้ก่อนเดี๋ยวนี่คุณโจ๊กไอศกรีมเขาจะทำ stand up comedy on tour
ใช่ผมไปทัวร์ทั่วทั่วโลก
อ่าถ้าทัวร์ไหนอยากลงนะฮะไปลงที่ช่องโจ๊กไอศกรีมได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ที่มามันมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
เอากับพี่ on tour ไง
มันอ่าถ้าอยากให้ไปทัวร์ที่ไหนบอกจังหวัดมาอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อแต่ถ้าทัวร์อยากลงอ่ะ
เออ อย่าไม่ต้องลงมาเออ
อ่ะโอเคก็ไว้กันตามนั้นฮะเทปนี้คนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันมีมุกทิ้งท้ายรายการอะไรไหมมีอะไรไหมวะ
ไม่มี
เออ
บอกไปเลยไม่มี
ไม่มี
ไม่มีทั้งวันแล้ว
รอรอมาจนท้ายไอ้เนี่ยเหมือนเหมือนหนังมาเวลไงมี end credit คิดว่าจะมีมุกไหม
เออ ไม่มี
ไม่มีเราไม่ใช่มาเวลไอ้สัตว์เควินไฟกีมา
ไปเจอเจอกันใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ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  Hydro Flask Hydro Flask เขาเหมือนเหมือนจะเป็นสปอนเซอร์ไม่ใช่นะฮะแต่เราโชว์ในรายการให้ให้เขาส่งมาให้พวกเรานี่นี่เป็นไงขอบคุณ
โชว์
Hydro Flask ที เอช นะฮะ Hydro Flask Thailand มากๆนะครับผมมีกระติกให้เราตลอดนี่วางโชว์วางโชว์เป็นไงล่ะ
พี่ผมขอเอาให้ลูกอีกหน่อยได้ไหมไอ้สีที่แบบแบบสีพาสเทลเอาให้ลูกไปโรงเรียนเพราะว่าผมใช้ของเด็กธรรมดามันรั่วแต่ของพี่ดีมากเลยนะนี่เนี่ยเห็นไหม ไม่หก
นี่
นี่นี่
นี่เป็นไงล่ะขายของโชว์ขายของโชว์เป็นไงล่ะ
นี่ เพราะว่าจริงๆลูกผมเนี่ยมันพอไปโรงเรียนนะน้ำกินได้หมดหกหนังสือเปียกสงสารหลานพี่เออ
เออส่งมาเพิ่มให้หลานนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยววะ
เออ
ไอพี่ก็บอกกูโอนตังค์ให้ไปซื้อเองไอ้สัตว์ ไป ไปดูรายการอื่นในช่องบ้างโอ้ดูแต่รายการเดียว